ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง หญิงสาวชื่อว่าเบล เธอตั้งครรภ์ได้ประมาณสามเดือนแล้ว เธอก็เลยเลิกทำงานและมาพักอยู่ที่ห้องพักเฉยๆตามคำสั่งของสามี สามีของเบลทำอาชีพเป็นช่างรับเหมา เวลามีงานสามีของเบลก็จะต้องออกจากบ้านไปทำงานสักระยะ ครั้งนี้สามีของเบลก็ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดประมาณหนึ่งสัปดาห์ เบลเธอจึงต้องอยู่เฝ้าบ้านกับแมวตัวหนึ่งที่เธอเลี้ยงมันมาหลายปีแล้ว มันมีชื่อว่าทองหยิบ เบลเก็บทองหยิบมาจากข้างถนนเพราะสงสารและเลี้ยงมันมาเรื่อยๆจนมีความผูกพันให้กัน จนตอนนี้ทองหยิบก็กลายเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเบลไปแล้ว ช่วงหลังๆมานี้เบลจะสังเกตเห็นว่าช่วงดึกประมาณสามทุ่มทองหยิบจะชอบไปยืนจ้องมองอะไรสักอย่างผ่านกระจกตรงระเบียง มันจ้องมองออกไปข้างนอกระเบียงตอนกลางคืนแทบจะทุกวัน ถ้ามันจ้องออกไปข้างนอกตอนกลางวันเบลก็คงจะไม่แปลกอะไร เพราะมันมีนกให้ดูนั่นดูนี่นั่นเอง แต่ว่าตอนกลางคืนนี่สิมันแปลก มันมืดมากเลยนะ มันมองเห็นอะไรในความมืดงั้นหรอถึงจ้องขนาดนั้น นั่นคือสิ่งที่เบลคิดสงสัยในใจ ก่อนที่เบลจะปิดม่านและเตรียมที่จะเข้านอน แต่แล้วเบลก็นึกขึ้นได้ว่าเธอลืมเอานมมาดื่มบำรุงลูกในท้องก่อนนอน เบลจึงลุกไปเอานมมา ในขณะที่เธอยังคงเห็นทองหยิบ มันยังคงนั่งจ้องอะไรบางอย่างอยู่ไม่ไปไหน ทองหยิบ มานอนได้แล้วมาลูก ทองหยิบมันเลยเดินขึ้นเตียงมานอนปลายเท้าของเบล ก่อนที่ในคืนนั้นทั้งเธอและแมวของเธอจะหลับไป แต่ว่าคืนนั้นเบลฝันแปลกๆด้วยล่ะ เธอฝันว่ามีใครก็ไม่รู้มากวนตอนเธอนอน จนเธอนอนหลับไม่ค่อยสนิท นอนดิ้นไปดิ้นมาอยู่บนที่นอน พอเช้ามาเบลก็เอาผ้าออกไปตากที่ระเบียงห้องนอน ก่อนที่ในวันนั้นเบลจะสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนจ้องมองมาจากชั้นล่าง มองมาที่เบลตาเขม็ง ทำเอาเบลแปลกใจมากและสงสัย พอตากผ้าเสร็จเด็กผู้ชายคนนั้นกลับหายไปแล้ว ตั้งแต่เบลท้องมาเธอก็มักที่จะอยากกินพวกของเปรี้ยวๆ เบลก็เลยเอามะม่วงมานั่งกินอย่างอร่อยพลางดูทีวีไปอย่างมีความสุข จนกระทั่งใกล้จะเย็น เบลก็ลงไปที่ร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามอพาร์ตเมนต์ของเธอเพื่อจะซื้อของกินและนมบำรุง ก่อนตอนนั้นตอนที่เบลกำลังยืนเลือกนมอยู่นั้น เธอก็จะสังเกตเห็นเหมือนมีใครบางคนจ้องมองเธออยู่ แต่ว่าจ้องทำไมกันนะ เบลเริ่มสงสัยว่าคนที่จ้องเธอเป็นพวกโรคจิตหรือเปล่า เบลจึงรีบนำของไปคิดเงินกับพนักงาน น้อง พี่รู้สึกเหมือนผู้ชายในร้านน่ะ เขาเอาแต่จ้องพี่แบบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ผู้ชายที่ไหนคะพี่ ในร้านตอนนี้หนูก็เห็นมีแค่พี่กับหนูนะคะ ไม่มีคนอื่นนะพี่ พนักงานสาวมองเบลด้วยความประหลาดใจ ส่วนเบลพอมองดูอีกทีจนทั่วร้านเธอก็ไม่พบใครเลย ทำเอาเบลต้องเดินหน้าจ๋อยออกมาจากร้าน ด้วยความรู้สึกงงๆ ก่อนที่เบลจะขึ้นอพาร์ตเมนต์ เธอก็ไปเอาข้าวที่ร้านอาหารตามสั่งใต้ตึกร้านประจำของเบลที่เบลสั่งไว้ก่อนเข้าร้านสะดวกซื้อ นี่ ท้องได้กี่เดือนแล้วล่ะเบล สามเดือนแล้วจ้ะ โหย กำลังเนื้อหอมเลยนะ ไปไหนมาไหนก็ระวังหน่อยแล้วกัน ยิ่งช่วงนี้สามีไม่อยู่ด้วยนี่ ใช่จ้ะป้า ตอนนั้นเบลเธอไม่รู้หรอกนะว่าคำว่าเนื้อหอมที่คุณป้าร้านขายอาหารตามสั่งหมายถึงคืออะไร เธอก็แค่ตอบรับไปตามมารยาทก่อนที่เบลจะเดินขึ้นบันไดเพื่อจะขึ้นห้อง จู่ๆเบลก็สังเกตเห็นว่ามีหญิงสาวผมเผ้ายุ่งเหยิงมานั่งชันเข่าอยู่ตรงบันไดทางขึ้น มันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ เป็นคนปกติ เป็นคนเมาหรือขี้ยาหรือเปล่า มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้กัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เบลไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย พอขึ้นมาบนห้อง เบลก็นั่งกินข้าวที่ซื้อมาพลางคิดว่า ทำไมวันนี้เจอแต่คนแปลกๆกันนะ เบลคิดก่อนที่จะกินข้าวไปพลางจนหมด พอเบลกินอาหารตามสั่งที่ซื้อมาหมดก็รู้สึกง่วงนอนเอามากๆ เบลจึงฟุบหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่มาตื่นอีกทีก็น่าจะดึกแล้ว เบลก็เลยเก็บเอาถุงข้าวกล่องไปทิ้งขยะตรงระเบียง เพราะมันจะได้ไม่เหม็นในห้อง แต่แล้วเบลก็สังเกตเห็นเด็กคนเดิมมายืนจ้องมองเธออีกแล้ว เด็กคนนั้นยืนจ้องมองเธอจากชั้นล่างขึ้นมาด้านบน จ้องเบลจนเบลเริ่มรู้สึกกลัว เบลก็เลยรีบเข้าห้องและปิดล็อกระเบียงเลย และในค่ำคืนนั้นหลังจากที่เบลอาบน้ำเสร็จและเตรียมจะเข้านอน เบลก็สังเกตเห็นเหมือนเดิมว่าเจ้าทองหยิบมันยืนอยู่ตรงริมหน้าต่างอีกแล้ว แล้วมันก็จ้องมองอะไรก็ไม่รู้ เบลก็เลยเลิกคิดมากและตัดสินใจนอนดีกว่า ในคืนนั้นเบลหลับไปนานแค่ไหนไม่รู้ ก่อนที่เธอจะลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึก และสายตาเบลก็โฟกัสไปที่หน้าต่างตรงกระจก และเธอก็เห็นเงาดำลักษณะคล้ายมีคนยืนอยู่ตรงระเบียงห้องนอนของเธอ ทำเอาเบลตกใจมาก ตอนแรกเบลคิดว่าจะเป็นโจรหรือเปล่านะ เธอจึงรีบลุกไปส่องดู จะได้รีบโทรแจ้งตำรวจ แต่ทุกอย่างมันกลับว่างเปล่า ตรงระเบียงของเบลไม่มีใครยืนอยู่เลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย หรือว่าฉันจะตาฝาดไปหรอ ในเช้าวันต่อมาเบลก็มาสั่งข้าวที่ร้านอาหารตามสั่งข้างล่างตึก ก่อนที่ป้าร้านขายอาหารตามสั่งจะสังเกตเห็นสีหน้าของเบลวันนี้ดูไม่สดใสเลย แม่หนู เป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าวันนี้ดูอึมครึมไม่สดใสเลยนะ พอดีว่าหนูนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ก่อนนอนลองชงนมอุ่นๆผสมน้ำผึ้งกินดูสิ มันช่วยได้นะ กินแบบนั้นน่ะมีประโยชน์ต่อคนท้องด้วย คือป้าคะ เรื่องที่ป้าพูดว่าเนื้อหอมเมื่อวานนะคะ ป้าหมายความว่ายังไงเหรอคะ อ๋อ ป้าก็แค่พูดเพราะเห็นหนูน่ะอยู่คนเดียวช่วงนี้ คนท้องน่ะเขาว่ากันว่าเป็นช่วงที่เนื้อหอม ผีมันชอบมาวุ่นวายนักล่ะ ผีเหรอคะป้า ก็นะ ป้าน่ะเคยเจอมาก่อนช่วงท้องสมัยสาวๆน่ะ ป้าเห็นหนูอยู่คนเดียวก็เลยเป็นห่วง แถวนี้พวกผีสัมภเวสีมันเยอะด้วย ยังไงถ้าเจออะไรแปลกๆ ก็ปล่อยผ่านไปอย่าไปสนใจนะแม่หนู ยิ่งไปสนใจน่ะ มันยิ่งจะรู้ว่าเราเห็นมัน มันยิ่งจะมาหลอกเอา เบลได้แต่ขนลุกกับคำพูดของคุณป้า เธอไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนเธอแค่ตาฝาดไปเอง หรือเธอเจอผีหลอกกันแน่ ทั้งๆที่เธออยู่อพาร์ตเมนต์นี้มาเป็นปีแล้วนะ ก็ไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับ หรือเรื่องอะไรแปลกๆเลยแท้ๆ และเมื่อกลางดึกมาถึง เบลก็อาบน้ำเตรียมที่จะเข้านอน ก่อนนอนคืนนั้นเบลตัดสินใจดูบานเลื่อนประตูดีๆว่าปิดล็อกสนิทดีหรือยัง จนเบลมั่นใจว่าปิดล็อกดีแล้ว เธอก็เลยมานั่งดูทีวี แต่ว่านั่งดูไปดูมาก็ได้ไม่นานหรอก เบลก็เริ่มรู้สึกง่วงนอนแล้ว แล้วในคืนนั้นกลางดึกเบลก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงทองหยิบมันร้องขู่อะไรบางอย่างตรงระเบียงเสียงดังมากจนเบลต้องลุกตื่นขึ้นมาดู ทองหยิบไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เบลพยายามเรียกมันแต่มันก็เสียงเบลเธอพยายามเรียกมันแต่มันก็ส่งเสียงขู่ไม่หยุด เบลก็เลยตัดสินใจแง้มม่านดู ก่อนที่เบลจะเห็นหญิงสาวหน้าตาเละลอยอยู่ตรงหน้าระเบียงของเธอ มันต้องเป็นผีแน่ๆ เป็นผียายแก่หน้าตาเละๆ ทำเอาเบลตกใจมาก รีบหันหน้าหนีทันทีและทำอะไรไม่ถูกในตอนนั้นเบลทั้งรู้สึกกลัว สั่นและช็อกไปหมดกับภาพที่เธอเห็นมันน่ากลัวมาก แต่ความสยองนั้นยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เมื่อผียายแก่มันเหมือนกับว่าพยายามจะสั่นและพยายามจะเปิดประตูห้องของเบล เบลรีบพยายามตั้งสติไม่ให้ตัวเองนั้นสติแตกก่อนที่เบลจะตัดสินใจรีบโทรหาสามีของเธอทันที แล้วเบลก็รีบเล่าให้ฟังว่าเธอเจออะไรมาด้วยเสียงสั่นเทา สามีพยายามปลอบเบลและบอกว่าให้ใจเย็นๆลงก่อนนะ เธอกำลังสติแตกไปแล้วในคืนนั้นเบลไม่กล้านอนหลับอีกเลย เธอก็เลยนั่งดูทีวีเพื่อเป็นเพื่อนไปก่อน เพื่อให้ตนเองนั้นไม่ฟุ้งซ่าน เพราะตอนนั้นเบลรู้สึกกลัวมากๆ ในเช้าวันนั้นเบลก็ได้ลงมาข้างล่างตึกในช่วงเช้า เพราะเธอรู้สึกหวาดกลัวมาก ก่อนที่เธอจะเจอคุณป้าเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่ง เบลก็เล่าให้คุณป้าฟังว่าเมื่อคืนเธอเจออะไรมาบ้าง คุณป้าเจ้าของร้านจึงชวนเบลให้ไปวัดด้วยกันดีไหม ก่อนที่คุณป้าจะบอกเบลว่ามันจะเป็นสักระยะเลยล่ะเรื่องเนื้อหอมดึงดูดผีเข้ามา เพราะเบลท้อง แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะเจอผีแบบเบล ในวันนั้นเบลรู้สึกสบายใจขึ้นหลังจากที่ได้ไปวัดทำบุญกับคุณป้าจิตใจสงบและผ่องใสขึ้น และพอตกเย็นสามีของเบลก็กลับมาพอดี อย่างน้อยสำหรับเบลการที่มีสามีคนรักอยู่เคียงข้างในช่วงเวลาที่ท้องอยู่แบบนี้ มันก็อบอุ่นและดีกว่าอยู่คนเดียว แล้วทุกคนล่ะคะ เคยได้ยินเรื่องราวเช่นนี้กันมาบ้างหรือเปล่า เขาว่ากันว่าคนท้องนั้นมักจะมีสัมผัสพิเศษและเซนส์ที่แม่นยำ เช่นการเห็นผีหรือการฝันและการฝันแม่นหรือฝันเห็นตัวเลขที่แม่นยำมากในช่วงที่ท้อง ทำให้เรามองเห็นหรือสัมผัสเรื่องราวที่ลี้ลับได้ง่ายมาก จากคนที่ไม่เคยมีเซนส์ก็อาจจะสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับ แล้วทุกคนล่ะคะ ใครที่เคยผ่านประสบการณ์การท้องบ้าง เคยเจอสิ่งลี้ลับอะไรแบบเบลบ้างหรือเปล่า ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้นะคะ